ทุกคนอาจจะเคยฟังเพลงมั้งฮะร้องเพลง ผมก็ร้องเพลงหลายที่ ผมยังไม่เคยเจอนักร้องท่านไหนสามารถร้องเพลงเพลงหนึ่งและคิดเนื้อเพลงอีกเพลงหนึ่งได้ ถ้าทำได้นี่บอกผมหน่อยฮะอยากไปศึกษากับเขามากทำยังไง ไม่สามารถทำได้ ร้องเนื้อนี้อยู่แล้วคุณจะไปนึกอีกเนื้อคุณจะทำได้ยังไง มันก็เลยเป็นวิธีที่ผมเข้าใจว่าอ๋อพุทโธระหว่างที่วันผมเครียดมากๆ ที่ผมกำลังคิดฟุ้งซ่านเรื่องในอดีต ผมก็รีบเข้ามาพุทโธก่อนเลย หลังจากนั้นก็ค่อยเป็นอานาปานสติวิปัสสนากรรมฐานอะไรก็ว่าไปแล้วแต่จริตณตอนนั้น ที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยผมไม่ได้เป็นผู้รู้ใดๆทั้งสิ้น ตอนผมบวชคนถาม ผมจำได้ว่าได้เป็น พี่ส้มมาเจ้าของพุทธโทรศัพท์ถามว่าผมได้อะไรจากตอนบวช ผมบอกว่าผมได้รู้ว่าผมไม่รู้อะไรเลย อันนี้เรื่องจริง ผมได้รู้ว่าผมไม่รู้อะไรเลย และผมได้รู้ว่าสิ่งที่ตัวเองเคยคิดว่ารู้ รู้ยังไม่สุดและรู้แบบงูงูปลาปลา ยังมีอีกหลายเรื่องที่ควรต้องรู้ และยังมีอีกหลายเรื่องที่ควรต้องฟัง และมีอีกหลายเรื่องที่ควรต้องฟังและไม่ควรเชื่อ อันนี้เป็น นิสัยที่ ได้ปรับปรุงจากการตอนบวชนะฮะ เกรงใจท่านมากเลยที่นั่งตอนนี้ผมพูดภาษาไทย ท่านครับผมยังเหลือเวลา